สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิ๊กเป็นอีกครั้งแล้วนะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 64 นี้นะคะ ขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ที่คลิปออกช้านะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะอ่อนๆนะคะ โอเค ไปรับชมกันเลยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกรในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะขึ้น 10 เหรียญขออภัยค่ะ ขึ้น 10 ถ้วยเลยนะคะ เป็นไพ่พลังงานของ ความหวังนะคะ ความรู้สึกอิ่มเอมนะ เป็นความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อิ่มใจนะคะ ในความรักครั้งนี้ ในความรักที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณมีความหวัง คุณมีความรักที่แท้จริงนะคะ ให้กับใครสักคนหนึ่งนะ กิฟรู้สึกว่านะคะ คุณนะคะเจอปัญหากันมาหรือเปล่านะคะ ชาวราศีมังกรนะ อาจจะเป็นปัญหาที่ต่างฝ่ายต่างคนที่จะหายกันไปนะคะ เพราะว่ามรสุมเรื่องราวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดมากความรักคำพูดนะคะ ทุกๆอย่างนะ ขึ้น8เหรียญเลย ทำไมพูดเหรียญเยอะจังขออภัยนะคะ ขึ้น8ไม้เท้านะคะ บ่งบอกหมายถึงนะ ภาวะที่นะคะ ปัญหาทุกๆอย่างหรือ เรื่องราวนะคะ มันวิ่งแล่นเข้ามาหาเราพร้อมๆกันนะคะ สิ่งที่จะจัดการได้นะคะก็คือ การปล่อยทุกๆอย่างนะคะให้นะคะสู่ ความเป็นปกติมากที่สุดนะคะ ชาวราศีมังกรช่วงนี้คุณจะเป็นธาตุดินนะคะ ที่นิ่งนะคะ ที่ใจเย็นๆเนาะ กิฟรู้สึกว่าคุณนะคะ มีพลังงานของคนเก่าๆนะด้วยนะคะ ความรักครั้งนี้นะ อาจจะมีเหตุนะคะ อดีตที่ผ่านมามีเหตุที่จะทำให้เหมือน เงียบๆกันไป เงียบหายกันไปนะคะ เพราะคุณมองแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้คือยากต่อการไปต่อ แต่คุณก็ยังอยากได้ไว้อยู่นะคะ คุณยังอยากได้ที่จะ จับความรัก จับต้องความรักครั้งนี้ไว้นะคะ ด้วยขึ้น The Devil นะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรได้เนาะ ราศีเดียวกับคุณนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้น The World นะ The World จ้ะบ่งบอกหมายถึง คนที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองเยอะๆนะคะ หมายถึงคนที่พุ่งไปข้างหน้านะคะ คนที่มีกรอบหรือไม่อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ต่างถิ่นต่างภาษาต่างวัฒนธรรมทุกๆอย่างได้หมดเลยนะคะ กิฟมองว่านะคะ คุณมีความหวังในจิตใจกับคนคนนี้แหละ ต่อให้มันมีแผล ต่อให้มีคำพูด ต่อให้มีสิ่งที่แบบต้องเงียบหายกันไป หรือความสัมพันธ์ไม่เติบโตนะ กิฟมองว่านะคะ คุณยังคงนะคะ ยังอยากได้นะคะ คนนี้ไว้อยู่นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวราศี มังกรนะคะ ลัคนามังกรนะ จะยังไงกันต่อนะคะ โอเคหนึ่งถ้วยนะคะยังอยากได้รับโอกาสนะสิ่งดีๆนะคะสิ่งนั้นกลับมาแต่คุณรู้สึกว่าคุณก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยกับคู่ของคุณพอสมควรเลยนะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะอยากไปต่อแต่ว่า มันเหนื่อยมันยากมากๆต่อให้มันมีความสุขล้นนะคะต่อให้มีพันธสัญญามีความผูกพันนะคะมีสิ่งต่างๆนะเข้ามาแต่ก็คงทำได้แค่เพียงแบบ คุณทำได้แค่คิดนะคะคิดถึงนะคะช่วงเวลาเหล่านั้นแล้วก็สิ่งดีๆเหล่านั้นเนาะคือมันอาจจะ ไกล ต้องขอแบบนี้เลยนะมังกรนะคะเป็นเดือนพฤษภาที่คุณเหนื่อยมากๆเลยนะคะมันเป็นหลูปพลังงานของความคิดมากคิดไม่ตกคิดเยอะแล้วก็มีระยะห่างกับคู่ของคุณนะ คุณคิดถึงสิ่งเหล่านั้นนะคะต่อให้บางคู่ไม่ได้เลิกกันแบบจริงจังหรือว่าไม่ได้ห่างไม่ได้แบบหนีกันไปไหนเนาะแต่กิ๊บมองถึงว่า คือก็ยังยากที่จะไปต่อด้วยกันนะคะยังยากที่จะกลับมานะคะสานสัมพันธ์แล้วก็ยังยากพอสมควรเนาะที่ยังจะ จับมือไปด้วยกัน นะคะกิ๊บมองแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะคะคุณมองกับเขาในแง่ที่แบบค่อนข้างลบไปแล้วอะกิ๊บไม่รู้ว่าคุณทะเลาะเรื่องอะไรกันนะแต่กิ๊บคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหา ที่คาราคาซังมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละแต่คุณตัดกันไม่ขาดเพราะเยื่อใยคุณมีพันธสัญญาคุณมีนะคะบางคนอาจจะกู้บ้านร่วมกันกู้รถร่วมกันนะคะอาจจะเป็นเหตุที่จะต้องทำให้คุณเนี่ยวนๆเวียนๆนะเจอกันอยู่นะคะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณคิดถึงเขามากนะชาวมังกรนะคะคุณอยากจะได้เขากลับคืนมาแต่อีกใจนึงก็คิดว่าถ้ามีโอกาส อีกสักครั้งหนึ่งถ้าได้กลับมาจริงๆมันจะดีอย่างที่คิดจริงๆไหมมันจะเป็นอย่างที่เราหวังจริงๆหรือเปล่าคุณมองแบบนี้มากกว่านะคะชาวราศีมังกรเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไพ่นะคะในหลูปพลังงานเนาะของ คู่นะคะของชาวราศีมังกรดูบ้างนะคะ โอเคไพ่พลังงานคือ Justice นะคะ Justice หมายถึงความยุติธรรมหรืออีกในหนึ่งคือชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะบางคู่บางท่านอาจจะได้ดิวนะคะอยู่ใน ชาวราศีตุลได้ด้วยนะโอเคนะคะมีการชั่งใจมีการตัดสินใจนะมีการพิพากษาตัวเองนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเหมือนช่วงนี้เขากำลังไตร่ตรองนะคู่ของชาวราศีมังกรนะคะว่าเขาควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะแล้วเรามาดูความคิดของเขากันนะคะว่า เขานะคะคิดยังไงกับชาวราศีมังกรบ้างเนาะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขอพลังงานไพ่ให้กับชาวราศี มังกรนะคะ คู่ของมังกรเป็นยังไงกันบ้าง โอเค The Wheel of Fortune นะคะ ตามมาด้วย 9 ถ้วยนะคะ 3 ดาบเนาะ The Lover นะคะ ยังไงก็ยังคงเป็นความรักนะ ความรักที่เขามีให้คุณ แต่ว่ามีคนเข้าหาเขาอยู่ด้วยนะ มังกรนะคะ มีคนเข้ามาหาเขานะคะ มีบางอย่างบางสถานการณ์ได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เหมือนเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา กิฟขออนุญาตชาวมังกรอ่านไพ่แบบตรงไปตรงมานะคะ เราจะได้รับรู้นะ ถึงประเด็นที่แท้จริงนะคะ ของนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ กิฟจะไม่อ่านไพ่แบบเพ้อฝันนะคะ กิฟจะไม่อ่านไพ่บนพื้นฐานของความหวังเนาะ กิฟจะอ่านไพ่แบบตรงไปตรงมาเนาะ เพื่อให้ทุกคนนะคะมีสตินะ ปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ ถ้าหน้าไพ่อันนี้ตรงกับชีวิตของใครนะคะ มาฟังนะคะ ถ้าไม่ตรงนะคะ สามารถกดผ่านได้เลยเนาะ หรือว่าถ้าได้รับพลังลบๆต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค กิฟจะอ่านแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์นะคะ มีรักสามเศร้าเข้ามาชัดเจนนะคะ ขึ้น The Lover นะคะ ในช่วงของ พลังงานของลูกบุคคลมีคู่ รักสามเศร้าครั้งนี้หมายถึงนะคะ มีบุคคลอื่นเข้ามายุ่งเข้ามาวุ่นวายนะคะ ในความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะคะ จนทำให้การกระทำนะคะของเขาของคู่ชาวราศีมังกรนะคะ เปลี่ยนไปนั่นเองเนาะ หรือไม่เขาไม่ได้สนใจคุณเลยนะคะ ตอนนี้เขาสนใจแล้วก็โฟกัสนะคะ อยู่กับความรู้สึกของตัวเขาเองนะคะ เขาตัดสินใจไปแล้วนะคะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเขาได้ตัดสินใจแล้วเขาได้ไตร่ตรองมันไว้แล้วนะ ชาวราศีมังกร เดี๋ยวเราขอพลังงานไพ่นิดนึงนะคะ หรือไม่เขาอาจจะคิดในอีกแง่หนึ่งก็ได้ว่าคุณนะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะ ไพ่พลังงานอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีระยะห่างเกิดขึ้นเนาะ เขาจะยังไงต่อนะคะ เขาอยากจะพูดอยากจะคุยแต่ท่าทีบางอย่างก็แลดูอึดอัดเหลือเกินนะคะ เขาก็เลยพยายามประคับประคองนะคะ ความสัมพันธ์ทุกๆอย่างนะ ให้อยู่ในลูปของการที่ยังเจอกันได้ การยังพูดคุยกันได้นะคะ การอยู่ด้วยกันได้นะคะ เป็นคู่สามีภรรยานะคะ หรือว่าเป็นแฟนนะ ที่ดีต่อกันได้ แต่ลึกๆแล้วนะคะ ความรู้สึก ความรู้สึกนึกคิดหรือคำสัญญาอะไรบางอย่างได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะมังกรนะคะ คู่ของคุณได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ กิฟมองแบบนี้เนาะ เพราะมันขึ้น The Wheel of Fortune ด้วยนะคะ แล้วก็การกระทำบางอย่าง คุณจะสัมผัสได้เองว่ามีบางอย่างนะคะ ที่เปลี่ยนไปนะคะ จากคู่ของคุณนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน outcome นิดนึงนะคะ พลังงาน outcome ค่ะ 8 ใบนะ ให้กับชาวราศีมังกรนิดนึงนะคะ โอเค เรามาดู outcome นะคะ มีการพูด มีการคุยนะ แต่บางคนก็ไม่ได้อยากจะพูด อยากจะคุยเลย เห็นไหม ไพ่พลังงานไม่ค่อยหนีกันเลยนะคะ คือต่างคนต่างยังมีความมั่นคงนะ หรือไม่นะคะ ครอบครัวนะ มันมีเรื่องของบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นครอบครัวนะคะ เข้ามายุ่งวุ่นวายนะคะ ในชีวิตคู่ คือบางทีอาจจะอยู่กันในวงสังคมครอบครัวแนะนำให้รู้จักกันหรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันนั่นเองนะคะ การเลิกลากันไปมันแลดูเหมือนจะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนั่นเองนะคะ แต่ว่าสภาวะนะคะต่างคนต่างประเมินดูแล้วเนาะว่ามันค่อนข้างที่จะยากต่อการพัฒนาหรือการไปต่อนั่นเองนะคะ กิฟไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นคุณหรือเขานะที่ประเมิน แต่มองดูแล้วน่าจะเป็นคุณนะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่ายังอยากได้อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าอยากได้ทำไม เพราะด้วยความที่ว่ามันมีความผูกพันไง มันมีเยื่อใยมันเลยไม่อยากที่จะตัดออกไปจากตอนนี้ คือเหมือนคุณกำลังสับสนนะมังกรนะคะ อีก 4 ใบซีนะคะ Ace of Wands นะคะ The Sun นะ ตามมาด้วย 3 ไม้เท้าและตามมาด้วย The Fool นะคะ เอาเป็นว่านะคะ ความรักครั้งนี้ไม่มีการเลิกกันแบบเลิกรากันแบบเด็ดขาดนะ ยังเป็นคง อยู่ในลูปนะคะของ การพูดคุยนั่นแหละ แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้รู้สึกดีนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ กิฟมองว่าคุณน่ะพยายามนะคะ พยายามที่จะรักษาเขาไว้นะ เพราะว่าคุณน่ะยังรู้สึกกับเขาเยอะนั่นเองนะคะ มันขึ้นอันนี้เลยอ่ะ10ถ้วยนะคะ10ถ้วยยังคงเป็น ความรู้สึกที่คุณยังพยายามนะคะ พยายามที่จะถือไว้นะคะ พยายามที่จะ รักษาไว้ทั้งๆที่คุณก็ไม่โอเค กิฟก็งงเหมือนกันทำไมไพ่ถึงออกมาเป็นพลังงานแบบนี้นะ แต่ถ้าอ่านแบบนี้แล้วเนี่ย เอาเป็นว่ากิฟให้กำลังใจชาวราศีมังกรละกัน อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง แต่กิฟมองว่านะคะ เรื่องราวบางอย่างนะ อาจจะได้เปิดเผยอะไรมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ไปรับรู้เรื่องราวนะคะ เพิ่มเติมนะ ว่าเขาจะยังไงกับคุณกันแน่ แล้วเขามีใครอีกคนจริงไหมนะคะ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Moonology นะคะ ไพ่ Moonology อยากจะบอกอะไรชาวราศีมังกรนะคะ It's time to release negativity นะคะบ่งบอกไปถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปลดปล่อยนะคะ พลังงานในแง่ลบนะคะ ของคุณออกไปบ้างนะ แต่กิฟคิดว่านะ ชาวราศีมังกรคุณก็เซนส์แม่นเซนส์ดีนะ คุณเป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์ทุกๆอย่างนะคะ ต่อให้คุณรักเขามากห่วงเขามาก อยากให้เขากลับมามากแค่ไหน ต่อให้เขากลับมาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ แต่อย่าคิดลบจนเกินไปเนาะก็อย่าลืมเติมพลังบวกๆให้กับตัวเองด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะเห็นไหมมันขึ้นแต่8ดาบแล้วก็9ดาบนี่ไงมันเลยเป็นพลัง negative นะคะ มันเป็นพลังงานลบๆนั่นเองนะคะ คุณลองเปิดใจนะคะมองนะคะ สิ่งอื่นใหม่ดูก็ได้นะ คุณอาจจะได้เจอนะคะ สิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ บางทีเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะ แต่บางทีบางสถานการณ์นะคะ ก็ต้องกดดันนะคะทำให้เขาพูดหรือเขาแสดงกิริยาบางอย่างที่เราไม่ค่อยชอบออกมาเท่านั้นเองนะโอเค เป็นกำลังใจให้กับคนมีคู่ชาวราศีมังกรทุกๆคนนะคะ ต่อไปนะคะ คนโสดชาวราศีมังกรและลัคนามังกรค่ะ มาจอยกันจ้า มาดูซิว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคสองถ้วยคุณมีโอกาสได้เจอ couple นะคะ soulmate นั่นเองเนาะในเดือนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นนะคะ อาจจะได้มาพบมาเจอกันเนาะในงานรื่นเริงงานสังสรรค์อะไรก็ได้ ถ้าไม่ติดโควิดไปแล้วนะคะ คุณอาจจะได้เจอเขาในพวกงานแต่งหรือว่าสังคมครอบครัวแนะนำให้รู้จักกันนั่นเองนะคะ โอเค คนคนนี้เข้ามาหาคุณด้วย คุณเป็นคน perfect นะ ชาวราศีมังกรนะคะ มีแต่คนอยากเข้าหานะ ไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าอายุมากกว่านะคะ มีเข้ามาหมดเลย แต่คุณค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยอยากที่จะสุงสิงอะไรมากนักเนาะ เพราะคุณก็รู้สึกว่าคุณก็พร้อมนะคะ ในลักษณะของเรื่องอื่นไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องทุกๆอย่างคุณสามารถ control นะคะ ทุกๆอย่างให้อยู่ในกำมือของคุณได้นะคะ แต่เรื่องความรักนี่สินะ ชาวมังกรนะคะ ค่อนข้างที่จะนะเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะ คุณจะได้เจอคนอายุมากกว่าคุณชัดเจนมากๆเลยนะคะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ มาเปลี่ยนนะคะทำให้คุณนะคะดีขึ้นนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ได้น่าเบื่อนะ <laughs> แล้วก็ คุณ จะเป็นคนที่ สดใสขึ้นลันลาขึ้นนะคะ กิฟมองแบบนี้ กิฟมองในพลังงานของคนที่ ชิลๆนะคะ ใช้ชีวิตแบบไม่ได้รีบนะคะ ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ คุณไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าคนคนนั้นจะเข้ามาหาคุณนะคะ คนคนนั้นก็จะต้องเป็นคนที่ รับคุณได้นะคะ คอยอยู่กับคุณได้อะไรประมาณนี้ โอเค ไม่มีอะไรต้องซีเรียสนะ มีคนเข้ามาก็คุยซะนะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ เท่านี้นะคะที่กิฟอยากจะฝากบอกชาวราศีมังกรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Moonology บอกอะไรนะคะ Your hard work is paying off นะคะ บ่งบอกหมายถึง ผลของการนะคะทำงานหนักนะคะ จะตอบแทนคุณไม่เกี่ยวอะไรกับความรักใช่ไหม แต่กิฟมองอีกมุมหนึ่งนะว่า สิ่งที่คุณพยายามมาตลอดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เป็น working woman หรือ man woman อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณพยายามนะคะ ทำทุกๆอย่างเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเนาะ กิฟว่าสิ่งเหล่านั้นจะตอบแทนโดยการดึงคนดีๆนะคะ คนที่เขาพร้อมนะ ที่เขาจะอยู่กับเรานะคะ เข้ามาหาเราเป็นพลังงานดีๆ ที่สามารถดึงดูดได้เนาะ อย่างที่บอกนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่อยู่ในชาวราศีเมษและลัคนาเมษหรือคนที่อยู่ในชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรทุกๆคนนะคะ คนโสดไม่ต้องคิดมากมีโอกาสได้เจอรักแท้ โอเคไหมสำหรับวันนี้ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ